เล่ห์รักกลลวงตอนที่ห้าสิบแปดที่ห้องเก็บของอมฤตหมดสติไปเพราะถูกไฟช็อตชายคนหนึ่งแบกผ้าห่มหลายผืนมากองไว้บนตัวอมฤตโดยที่ไม่ได้สังเกตเห็นเธอที่บ้านของอมฤตสาโรธไม่พอใจบอกทุกคนว่าอมฤตไม่เห็นแก่หน้าพวกเขาโมกาก็แย้งว่าอมฤตไม่ใช่คนแบบนั้นพานุบอกเขาเห็นกับตาตัวเองว่าอมฤตวิ่งหนีไปที่บ้านของวีวิเชนราเอาจดหมายของวีมาให้นารินีซึ่งเขียนว่าเขารู้ทันแม่ว่าแม่พยายามหยุดเขาแต่แม่ไม่จำเป็นต้องมายุ่งกับงานแล้วเขาจะพาสะใภ้กลับมาหาแม่เองนารินีไม่พอใจบอกให้วิเชนราตามหาวีให้พบที่ห้องเก็บของชายสองคนจะเอาผ้าห่มเพื่อออกไปวางขายที่ตลาดพวกเขาเห็นอมฤตนอนหมดสติอยู่ในกองผ้าห่มและเห็นรอยสักที่ข้อมือเธอก็คิดว่าเธอเป็นผู้หญิงไม่ดีและจะพาเธอไปไว้ที่อื่นที่บ้านของอมฤตซาโรธบอกทุกคนว่าอมฤตอาจจะหนีไปกับรันทีโมกาถามว่ารันทีมาที่นี่อย่างนั้นหรือพานุโกหกว่าพวกเขาแค่คาดเดาเท่านั้นทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงดนตรีดังมาจากหน้าบ้านคิรันขึ้นไปดูบนดาดฟ้ามาบอกทุกคนว่าวีมาถึงแล้วซาโรธบอกให้คิรันอย่าได้ทำตัวมีพิรุธให้วีสงสัยต่อมาวีเข้ามาในบ้านของอมฤตบอกให้นักบวชรีบทำพิธีแต่งงานให้เขาเสร็จโดยเร็วนักบวชร้องเรียกเจ้าสาวให้ออกมาทำพิธีพานุออกมาหาวีที่ห้องโถงและยืนอ้ำอึ้งวีเข้ามาดูในห้องแต่ไม่เห็นอมฤตก็สงสัยพานุก็ยังคงอ้ำอึ้งวีขู่ว่าเขาจะให้เวลาห้านาทีเพื่อพาอมฤตกลับมาที่นี่ซาโรธบอกวีว่าพวกเขาไม่รู้จริงๆว่าอมฤตอยู่ที่ไหนวีไม่พอใจเขาต้องการตัวอมฤตไม่ว่าอย่างไรก็ตามทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงรถยนต์มาที่หน้าบ้านวีขึ้นไปบนดาดฟ้าลงมาบอกทุกคนว่านารินีมาที่นี่ห้ามทุกคนพูดอะไรกับเธอทั้งนั้นนารินีวิเชนราสันตูเข้ามาในบ้านวีกับทุกคนออกมาหานารินีที่ห้องโถงวีโกหกแม่ว่าพิธีแต่งงานเสร็จสิ้นไปแล้วจากนั้นเขาบอกให้นักบวชกลับไปได้นารินีกับวิเชนราได้ยินก็ตกใจวีบอกเขาแต่งงานกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกและเธอมีความสุขมากที่ได้แต่งงานกับเขาให้แม่กลับบ้านไปเพื่อจะเตรียมทำพิธีต้อนรับสะใภ้นารินีบอกเธออยากพบผู้หญิงคนนั้นก่อนวีอ้างถึงธรรมเนียมที่ว่าแม่ของสามีไม่สามารถมาร่วมงานแต่งงานได้และจะต้องอยู่ที่บ้านเพื่อรอรับทำพิธีต้อนรับสะใภ้ไม่อย่างนั้นลูกชายจะโชคร้ายนารินีไม่พอใจ เดินจากไปกับวิเชนราวีขู่ทุกคนอย่าได้บอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครจากนั้นเขาออกมาที่หน้าบ้านกับภานุบอกให้ภานุเอาก้อนหินก้อนใหญ่ไปใส่ไว้ในเกี้ยวเจ้าสาวแทนอมฤตวีเดินจากไปและสวนทางกับรถม้าที่อมฤตนอนหมดสติอยู่บนนั้นแต่เขาไม่เห็นเธอต่อมาที่บ้านวีนารินีกับวิเชนราพบว่าบ้านถูกตกแต่งเอาไว้นารินีเข้ามาในห้องบอกวิเชนราด้วยความไม่พอใจว่าวันนี้วีทำลายความเคารพของเธอในฐานะแม่เธอได้เตรียมผ้าคลุมศีรษะเอาไว้ให้กับสะใภ้ของเธอสำหรับใช้ในพิธีแต่งงานแต่วีก็กลับแต่งงานกับผู้หญิงที่มาจากครอบครัวผู้ลี้ภัยที่ไม่มีแม้แต่บ้านตัวเองวิเชนราบอกเขาเห็นด้วยกับเธอที่ว่าวีทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงแต่พวกเขาควรจะยอมรับความจริงและเดินหน้าต่อไปพวกเขาควรจะพบผู้หญิงคนนั้นก่อนและบางทีผู้หญิงคนนั้นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เธอกับวีดีขึ้นก็ได้ ทันใดนั้นทั้งสองได้ยินเสียงดนตรีวีเข้ามาในบ้านพร้อมกับเกี้ยวนารินีกับวิเชนราออกมาที่ห้องโถงวิเชนราเรียกให้สะใภ้ออกมาจากเกี้ยวเพราะนารินีต้อนรับเธอด้วยตัวเองนารินีบอกวีว่าเธอต้องการจะเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้เพราะเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงคนที่สวยที่สุดในโลกนารินีกำลังจะเดินไปที่เกี้ยววีวิตกกังวลคิดว่าอมฤตทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากถ้าเขาหาเธอพบเขาจะให้บทเรียนแก่เธอเล่ห์รักกลลวงตอนที่ห้าสิบเก้านารินีกำลังเปิดเกี้ยวเพื่อดูหน้าตาสะใภ้วีมาหยุดนารินีไว้บอกว่าแม่จะต้องขออนุญาตจากเขาก่อนเพราะเขาเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้แล้วนารินีไม่พอใจกัดฟันถามวีว่าเธอจะขอดูหน้าสะใภ้ได้หรือไม่วีปฏิเสธบอกแม่จะต้องทำพิธีต้อนรับสะใภ้ก่อนจากนั้นเขาสั่งให้คนรับใช้แบกเกี้ยวเข้าไปในห้องของเขานารินีมองวีด้วยความไม่พอใจวีบอกแม่ว่าควรที่จะมีความสุขที่เขาได้แต่งงานกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกและเขาได้จ้างหญิงคณิกาที่ชื่อนูเมฮันที่มีชื่อเสียงมาทำการแสดงเพื่อเฉลิมฉลองด้วยทันใดที่หญิงคณิกาชื่อนูเข้ามาในบ้านและทำการเต้นรำความจริงก็ปรากฏว่านูก็คือวาสมาวีมอบเงินกับเครื่องประดับให้วาสมาเป็นรางวัลต่อมาวีเข้ามาในห้องครุ่นคิดว่าวันนี้เขาสามารถจะรับมือกับแม่ได้แต่พรุ่งนี้เขาจะทำอย่างไรถ้าทุกคนต้องการจะเห็นหน้าสะใภ้ที่บ้านของอมฤตโมกาถามภานุว่าทำไม พวกเขาถึงไม่ไปแจ้งตำรวจเพื่อให้ตำรวจช่วยตามหาอัมฤตพานุบอกการแจ้งตำรวจจะถือเป็นการต่อต้านวีตอนนี้เขาเป็นกังวลเกี่ยวกับการปกป้องครอบครัวโมกาเป็นห่วงอัมฤตขอให้พระเป็นเจ้าคุ้มครองเธออีกด้านหนึ่งชายสองคนที่พบอัมฤตนอนหมดสติอยู่ในห้องเก็บของพาเธอมาขายให้กับอามีนาไบอามีนาไบเห็นอัมฤตก็ชื่นชมความงามบอกว่าหญิงคนนี้จะต้องมีชื่อเสียงที่โด่งดังแน่จากนั้นเธอก็ปลุกอัมฤตให้ฟื้นได้สติอัมฤตถามอามีนาไบว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนอามีนาไบบอกที่นี่คือซ่องของเธออัมฤตได้ยินก็ตกใจอามีนาไบเอาเสื้อผ้ามาให้อัมฤตเปลี่ยนแต่อัมฤตปฏิเสธและจะเดินจากไปอามีนาไบหยุดอัมฤตและขังเธอไว้ในห้องวาสมากลับมาที่ซ่องมอบเงินกับเครื่องประดับให้อามีนาไบอามีนาไบบอกให้วาสมาเลิกร้องเพลงเต้นรำและไปขายบริการให้กับพวกคนรวยแทนเพราะเธอจะได้เงินมากกว่านี้วาสมาปฏิเสธบอกให้อามินาไบอย่าพูดเรื่องนี้กับเธออีกไม่อย่างนั้นเธอจะไปจากที่นี่เธอมาอยู่ที่นี่เพราะไม่มีทางเลือกและร่างกายของเธอนั้นเป็นของคนรักเธอคนเดียวเท่านั้นอามินาไบบอกวันนี้มีหญิงสาวคนใหม่มาที่นี่จากนั้นเธอบอกให้ลูกน้องเปิดประตูห้องอัมริตเดินออกมาจากห้องเธอกับวาสมาเห็นกันก็ดีใจนึกถึงความทรงจำที่ผ่านมาของพวกเธออามินาไบบอกวาสมาว่าเธอจะทำให้อัมริตกลายเป็นดาวดวงใหม่วาสมาบอกให้อามินาไบอย่าทำอะไรเพื่อนของเธอไม่อย่างนั้นตัวเธอจะฆ่าตัวตายและที่ซ่องแห่งนี้ยังดำรงอยู่ได้ก็เพราะความสามารถของเธอ จากนั้นวาสมาพาอัมริตเข้ามาในห้องทั้งสองสวมกอดกันด้วยความดีใจอัมริตถามวาสมาว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรและรันทีอยู่ที่ไหนวาสมาบอกตอนที่เธอกับรันทีใกล้จะถึงด่านพรมแดนรันทีถูกตำรวจปากีสถานจับตัวไปอัมริตได้ยินก็ตกใจวาสมาปลอบให้เธอไม่ต้องกังวลใจรันทีอยู่ที่สำนักหนังสือพิมพ์แห่งหนึ่งบอกบรรณาธิการว่าก่อนการแบ่งแยกประเทศเขาเคยเป็นเจ้าของสำนักหนังสือพิมพ์ที่เมืองลาฮอร์เขาต้องการตามหาพ่อแม่และคู่หมั้นของเขาเขาจึงมาที่นี่เพื่อจะขอความช่วยเหลือ บรรณาธิการบอกมันเป็นเรื่องยากเพราะกำลังจะมีการเลือกตั้งครั้งแรกที่เกิดขึ้นในอินเดียหนังสือพิมพ์ทุกฉบับต่างก็ให้ความสนใจแต่เรื่องนี้รันทีจะต้องใช้เงินมากมายถ้าต้องการทำให้สำเร็จจากนั้นเขาก็เสนอให้รันทีไปขอความช่วยเหลือจากนารินีรันทีนึกถึงนารินีคิดว่าเธอจะต้องช่วยเขาได้คืนนั้นที่บ้านของวีวีนั่งดื่มเหล้าอยู่ในห้องคิดที่จะทำอะไรสักอย่างกับอมฤตเพราะเธอทำผิดต่อเขาอย่างมากจนเขาไม่อาจลืมได้เขาหยิบปืนออกมาจากตู้และเดินออกไปจากห้องที่ซ่องอมฤตถามวาสมาว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรและกาบีเป็นอย่างไรบ้างเพราะตอนนี้เขาคงจะโตขึ้นมากแล้ววาสมาร้องไห้บอกเธอไม่ได้พบกาบีมาเกือบสี่ปีแล้วอมฤตได้ยินก็ตกใจเล่ห์รักกลลวงตอนที่หกสิบวาสมาบอกอมฤตว่าเธอไม่รู้ว่ากาบีอยู่ที่ไหนและเป็นอย่างไรบ้างอมฤตถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรวาสมาเล่าว่าเมื่อรันทีถูกตำรวจจับตัวไปเธอกับกาบีได้รับความช่วยเหลือจากชายมีฐานะคนหนึ่งในการข้ามด่านพรมแดนแต่หลังจากนั้นเขาพาเธอมาขายให้ซ่องแห่งนี้และพากาบีหนีไปจากเธอเธอจึงอยู่ที่นี่เพื่อหวังว่าจะได้พบกับเขาคนนั้นอีกครั้งและถามเขาว่ากาบีอยู่ที่ไหนเธอไม่สามารถจะบอกอีกบานฝ่ายพ่อหรือกลับไปหาพ่อได้อมฤตบอกอีกบานเคยเขียนจดหมายมาถามเธอเกี่ยวกับวาสมาและเขาก็สบายดีวาสมาถามว่าเธอจะต้องอยู่ที่นี่เพียงลำพังไปจนถึงเมื่อไหร่กันอมฤตบอกเธอยังมีครอบครัวอยู่และอูเดก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันวาสมาบอกอูเดไม่ควรรู้ว่าเธออยู่ที่ซ่องและเธอไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะต้องมาอยู่ที่นี่อีกทั้งเธอก็ไม่สามารถดูแลกาบีให้ปลอดภัยได้อมฤตบอกวาสมาว่ามันไม่ใช่ความผิดเธอและอูเดจะต้องเข้าใจเธอเพราะเขารักเธออมฤตบอกให้วาสมาลืมทุกอย่างไปและเริ่มต้นชีวิตใหม่วาสมาปฏิเสธบอกว่าตราบใดที่เธอยังไม่ได้กาบีคืนมาเธอก็จะไม่ไปจากที่นี่จากนั้นเธอขอให้อมฤตสาบานว่าจะไม่บอกอูเดเกี่ยวกับเธออมฤตยอมสาบานบอกว่าอูเดเขียนจดหมายเก็บเอาไว้ทุกวันเพราะตัวเขาหวังว่าวันหนึ่งเมื่อเขาได้พบกับวาสมาเขาจะมอบจดหมายทั้งหมดนั้นให้กับเธอวาสมาถามอมฤตว่าเธอมาอยู่ที่ซ่องได้อย่างไรอมฤตบอกวันนี้เป็นวันแต่งงานของเธอวาสมาตกใจถามว่าเธอแต่งงานกับใคร อมฤตก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้วาสมาฟัง วาสมาบอกให้อมฤตกลับบ้าน อมฤตเห็นด้วย บอกว่าโมกาจะต้องเป็นห่วงเธอ วาสมาได้ยินก็แปลกใจ อมฤตบอกโมกานั้นได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและรักเธอยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง ส่วนราธาก็ไปเรียนและอาศัยอยู่ที่เมืองชิมลา วาสมาบอกมันเป็นข่าวที่ดีมากอมฤตบอกวีขอให้เธออย่าไปจากเขาแต่เธอไม่สามารถทำได้ วาสมาสงสัยว่าถ้าอมฤตอยู่ที่นี่แล้วและใครกันที่อยู่ในเกี้ยวของเจ้าสาว อีกด้านหนึ่งซันตูมาที่บ้านอมฤตบอกพานุว่านารินีต้องการพบเขาเดี๋ยวนี้ ต่อมาวีมาที่ซ่องของอามินาไบบอกว่าเขาต้องการพบนู ลูกน้องของอามิไบมาบอกวาสมาว่ามีใครบางคนต้องการจะพบเธอ วาสมาบอกให้อมฤตรอเธออยู่ในห้อง วาสมาออกมาจากห้องเห็นวีก็ตกใจ อมฤตแอบเปิดผ้าม่านที่ประตูเห็นวีก็ตกใจเช่นกัน วีบอกวาสมาว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เพราะผู้หญิงที่จะแต่งงานกับเขาหนีการแต่งงานไป เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับแม่เขาและเขาต้องการจะหาผู้หญิงสักคนมาเป็นภรรยาปลอมๆของเขา วาสมาถามว่าทำไมเขาถึงจะต้องแกล้งทำเป็นแต่งงานแล้วทำไมเขาถึงไม่ลืมผู้หญิงคนนั้นไป วีตอบว่าตราบใดที่เขายังไม่ได้ลงโทษผู้หญิงคนนั้น เขาจะไม่มีทางลืมเธอไปได้ เขาหยิบปืนออกมาบอกว่าเขาจะฆ่าผู้หญิงคนนั้น เพราะเขาขอให้เธออย่าจากเขาไป แต่เธอก็ไม่ทำตามเขา วีบอกให้วาสมาหาผู้หญิงมาให้เขาคนหนึ่ง แล้วเขาจะให้รางวัลเธออย่างงาม อมฤตก็นึกถึงตอนที่วีเคยขู่เธอว่าถ้าเธอไม่แต่งงานกับเขา ครอบครัวเธอจะต้องเดือดร้อน วาสมากลับเข้ามาในห้อง พบว่าอมฤตสวมเสื้อผ้าเธออยู่ก็สงสัยอมฤตตอบว่าเธอจำเป็นจะต้องไปกับวี วาสมาบอกอมฤตว่าแต่วีต้องการจะฆ่าเธอ อมฤตบอกที่เธอยอมแต่งงานกับเขาก็เพราะเธอเห็นแก่ครอบครัว เธอได้ให้สัญญากับเขาไว้ว่าเธอจะไม่หนีเขาไปและเธอจะต้องทำตามนั้น วาสมาถามอมฤตว่าเธอจะไม่เปลี่ยนใจใช่หรือไม่ อมฤตบอกว่าใช่ วาสมาก็พาอมฤตออกมาจากห้อง อมฤตใช้ผ้าคลุมปิดบังใบหน้าไว้ เธอตัวสั่นด้วยความกลัว เธอกระซิบบอกวาสมาว่าเธอจะโน้มน้าววีเพื่อทำให้เขาใจเย็นลง วาสมาบอกวีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนของเธอ เขาควรจะให้เกียรติด้วย วีบอกว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นภรรยาเขาต่อหน้าคนทั้งโลก แต่สำหรับเขาเธอเป็นแค่แขกคนหนึ่งเท่านั้น เขาให้สัญญาว่าจะไม่มีใครทำอันตรายเธอได้